อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะสครับขัดผิวนะทุกคน สครับขัดผิวแบบเหมือนคอร์สเจ้าสาวมาก ที่แบบเออในหนังไทยเนาะเวลาที่เขาแบบ เออย้อนย้อนเวลาย้อนยุคนะแล้วก็จะมีฉากแบบ ถ้าเกิดว่านางเอกกำลังจะเข้าคอร์สแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีการขัดขมิ้นให้ตัวเหลืองอะไรแบบนี้นะ ค่ะพอลองใช้สครับขัดผิวของกวางดาวนะ นึกถึงในหนังเลยนะสำหรับสครับขัดผิวนะ เป็นกลิ่นสมุนไพรจริง ๆ เลยเนาะแบบมันกลิ่นขมิ้น <laughs> กลิ่นแบบว่ากลิ่นแบบสมุนไพรจีนเหมือนเหมือนมันมีโสมด้วยมีมะขามด้วยนะ ซึ่งไม่มีแบบว่าส่วนผสมของน้ำหอมอะไรแบบเนี้ยคือมันเป็นกลิ่นสมุนไพรเลยนะ เป็นสครับสมุนไพรกวางดาวนะ ซึ่งก็แบบขนาด หกร้อยห้าสิบ กรัมออร์แกนิกสุดๆนะ เหมือนที่เขาบอกว่าไปเอาไปใช้ในคอร์สเจ้าสาวนะ อันนี้จะเป็นรุ่นแบบแพ็กเกจใหม่นะ เป็นกระปุกลายใหม่กล่องสวยมากทุกคน แบบเอาไปเป็นของขวัญได้เลยนะ แล้วคือแบบโอ้โหใครก็ใช้ได้จริงๆเลยนะสำหรับสครับอันนี้นะ สครับของกวางดาวนะก็กระปุกใหญ่มากนะ กล่องก็สวยมากด้วยนะ คือแบบเป็นอะไรที่แบบเหมาะมากที่จะเป็นของขวัญเลยนะยังมีความรู้สึกว่าถ้าใครเอาไปใช้ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายนะพอใช้แล้วผิวลื่นมากเลยนะ รู้สึกได้เลยนะว่าผิวสะอาดขึ้นผิวลื่นนุ่มลื่นเลยนะ มันเหมือนมีความรู้สึกว่าทำความสะอาดได้ล้ำลึก และอันนี้นะ คือไม่ต้องใช้แบบโฟมล้างอีกรอบก็ได้นะ เพราะว่าใช้แทนสบู่ได้เลยนะทุกคนกลิ่นนะกลิ่นหอมสมุนไพรแต่เป็นกลิ่นที่แปลกมากคือยังไม่เคยได้กลิ่นเนี้ยก็เลยดมหลาย ๆ ครั้งว่า จะบอกว่ากลิ่นเหมือนอะไรดี เพราะว่ามันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกนะ อธิบายไม่ถูก คือกลิ่นไม่ได้เหม็นนะ ทุกคนกลิ่นหอม แต่เป็นหอมที่แบบยูกำลังพยายามคิดว่า ควรจะบอกว่ากลิ่นอะไรที่มันโดดขึ้นมา ขอบอกว่ากลิ่นมันเหมือนไอติมรสมะนาวทุกคน <laughs> น่ากินไหมไอติมรสมะนาวเลยอ่ะเออ ให้ความรู้สึกสดชื่น เหมือนมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมีรสเปรี้ยวแบบนี้นะ จะบอกเป็นมะขามมันก็ไม่ใช่ แล้วเนื้อนะคะ ทุกคนเนื้อมันละเอียดไม่บาดผิวทุกคนให้ความรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเป็นน้ำตาลปี๊บอะ <laughs> แล้วก็จะไม่ใช่เม็ดทรายนะ แบบว่าพอจับไปแล้วละลายเป็นเนื้อโฟมนะ ก็คืออันนี้คือใช้ดีมากทุกคน คือเนื้อละเอียดไม่บาดผิวเลยส่วนผสมนะเป็นโสมขมิ้นไพลมะขามอะไรแบบนี้นะ นมสดอะไรเงี้ย สมุนไพรขัดผิวกวางดาวนะผลัดเซลล์ผิว เก่าออกแล้วก็เผยเซลล์ผิวใหม่นะ ก็คือด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดนะทำให้แบบว่าผิวเนี่ย สดใสนะ กระจ่างใส แต่ว่ามันไม่ได้ขาวเหมือนกับใช้กันแดดนะ ก็คือที่เขาบอกว่าขัดขมิ้นให้เหลือง คือเหลืองนี่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนผิวสีแทนนะทุกคน คือมันไม่ได้ขัดออกมาแล้วแบบขาว แต่ว่ามันจะกระจ่างใสแบบผิวน้ำผึ้งอะไรแบบนี้นะ คือแบบว่าผิวอ่ะ มันก็จะทำให้ผิวของเราแบบเขาเรียกผัดเซลล์ผิวเก่าออก สามารถใช้ได้ทุกวันนะ แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวบอบบาง แนะนำว่าใช้อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละเดือนละครั้งนะ เวลาสครับนะทำผิวให้เปียกก่อนแล้วค่อยลงครีมสครับนะ ก็ต้องดูสภาพผิวด้วยนะ แต่ว่าคนที่แบบผิวแบบหยาบกร้านแบบพอลูบไปแล้วเป็นคลื่นผิวไม่เรียบอะไรอย่างนี้นะ แนะนำเลยนะ หรือว่าผิวที่ว่าไปโดนแดดนะ อันนี้คือยูใช้ขัดหน้าให้กับลูกค้านะ ที่มานวดหน้านะ โอ้โห ทุกคนแบบว่าจากที่ว่าโดนแดด ก็คือแบบว่า ผิวใสขึ้นเลยนะ กระจ่างใสตั้งแต่ ครั้งแรกที่ใช้นะ แต่ไม่ได้ว่าแบบจะขาวใสมากนะ คือต้องใช้เป็นประจำนะ คืออันนี้ก็เป็นสูตรอ่อนโยนต่อผิวบอบบาง หรือผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้นะ แต่ว่าถ้าผิวบอบบางมากๆก็อย่างที่บอกนะ อาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะ ค่ะสครับได้ทั้งแขนทั้งขาทั้งทั่วตัวเลยนะคะ หลังจากใช้แล้วทุกคน จะรู้สึกว่าผิวนุ่มลื่นชุ่มชื่นมากเลยนะ